เรากำลังจะเดินทางไปต่อที่ Fort Worth Stockyards ขับรถโดยประมาณ ห้าสิบ นาที Fort Worth เป็นเมืองเมืองหนึ่งในรัฐ Texas เดิมที่นี่เป็นเมืองอุตสาหกรรมปศุสัตว์ที่สำคัญของ Texas มีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูจนได้ชื่อว่าเป็น The Wall Street of the West เดี๋ยวเราจะพาไปชมคอกปศุสัตว์กันนะครับ โอ้โห แม่งมีแค่สองตัวเอง ที่นี่มีบริการทัวร์ขี่ม้าชมเมืองให้สำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย สถานีรถไฟ Fort Worth Stockyards เดิมเคยใช้เป็นเส้นทางในการขนส่งปศุสัตว์และสินค้าต่างๆที่สำคัญของเมือง ปัจจุบันยังคงมีให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมือง Fort Worth Stockyards อยู่นะครับ โอ้ สามพันเหรียญ นี่พันเหรียญ โอ้กวางกวางมูสป่ะวะ ตัวแม่งโคตรใหญ่ สาม ยานเรา ตัวยังใหญ่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ ก็ไม่น่าพลาดอันนี้ที่บ้านเรามีปะ โอ้ยตัวแม่งยังใหญ่ นี่สองร้อยห้าสิบเหรียญ
ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ Stockyard Station เดี๋ยวเราจะมาดูขบวนวัวของสายพันธุ์อเมริกาที่แม่งเขายาวๆอ่ะนะเดี๋ยวมันก็จะปล่อยออกมาตอนสี่โมงเย็นนี่เหลืออีกประมาณหกนาที
คนรอดูเยอะมาก
อดถ่ายเซลฟี่กับวัวเลย แต่งั้นเซลฟี่กับไฟล์แทนก็ได้ คืนนี้เราจะมีไปดูแข่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่จองตั๋วไปแล้ว
Rodeo ต้นกำเนิดของกีฬานี้เริ่มที่ประเทศสเปน ส่วนในอเมริกาเริ่มที่รัฐโคโลราโดในปี หนึ่งแปดหกสี่ เกิดจากการถกเถียงของเจ้าของปศุสัตว์ว่าใครเก่งกว่ากันในเรื่องการขี่สัตว์และจับสัตว์ในคอก จนกลายมาเป็นกีฬาอย่างเช่นทุกวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมการแข่งขัน Rodeo ในโคลิเซียมกันนะครับ
เยอะแยะไปหมด Hall of Cowboy Hall of Fame ฟิชชิปมีเครื่องดื่มขาย อ๋อมีแฮมเบอร์เกอร์
ในสนามนี้จะเปิดให้มีการชมการแข่งขันทุกวันศุกร์และวันเสาร์วันละหนึ่งรอบเท่านั้น เวลาทุ่มครึ่ง ใครที่คิดจะมาชมควรจองตั๋วล่วงหน้ามาก่อน
Responder พวกแบบ ambulance อะไรทุกอย่าง เกี่ยวกับรับใช้ชาติ อามานานานา
การขี่วัวพยศ ผู้เข้าแข่งขันน่ะจะต้องใช้ท่าขี่ที่เฉพาะ คือต้องรั้งบังเหียนด้วยมือข้างเดียว มืออีกข้างหนึ่งต้องชูให้สูงๆ ให้คนอื่นได้เห็น และจะต้องทรงตัวอยู่บนหลังวัวให้นานที่สุดคือ แปด วินาที จึงถือว่าเป็นผู้ชนะ สาเหตุที่วัวมันพยศ เกิดจากเชือกที่มัดบริเวณหน้าอกของมัน ทำให้เกิดความรำคาญ มันจึงพยายามดิ้นให้หลุด
If you don't reach out and pet him, he'll reach out and touch you.
ได้แล้วได้แล้ว
Well, Squeak got him.
การแข่งขันคล้องวัวจะใช้บ่วงบาศขว้างให้คล้องบริเวณคอวัวให้ได้และรีบลงไปจากหลังม้า ให้เชือกมัดบริเวณขาหน้าหนึ่งขาและขาหลังสองข้าง โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุดจึงจะเป็นผู้ชนะ
Brings up Xavier Davis, East Bernard, Texas, Kate Clement.
จะสังเกตได้ว่าหลังจากที่คาวบอยลงจากหลังม้าไปแล้ว ม้าจะค่อยๆถอยหลังพยายามดึงเชือกให้ตึงเพื่อให้วัวอยู่กับที่และคาวบอยสามารถมัดเชือกได้ง่ายขึ้น การขี่ม้าพยศแบบใส่อาน ผู้เข้าแข่งขันจะต้องใช้ท่าขี่ที่เฉพาะ คือจะต้องรั้งบังเหียนด้วยมือข้างเดียว มืออีกข้างหนึ่งต้องชูให้สูงๆให้คนอื่นได้เห็น และจะต้องทรงตัวอยู่บนหลังม้าให้ครบ แปด วินาที จึงถือว่าเป็นผู้ชนะหลังจากคนขี่ตกจากหลังม้าไปแล้วจะมีคาวบอยสองคนเข้าไปคอยช่วยเหลือ คนแรกมีหน้าที่จับบังเหียนเพื่อบังคับทิศทาง ส่วนคนที่สองมีหน้าที่ปลดเชือกสีเหลืองที่รัดบริเวณท้องมันออก ที่ม้าหรือวัวมันพยศอ่ะ เพราะว่าเขาเอาสายหนังสีเหลืองอ่ะไปรัดพุงมันเอาไว้ รัดจนแน่นมาก เข้าใจว่าสายหนังสีเหลืองเนี่ยมันสร้างความรำคาญให้กับม้า มันจึงพยศ
Cowboys on horseback. Travis Mackey.
กิจกรรมที่ให้คนดูร่วมสนุกเป็นเด็กที่มีอายุมากกว่า เจ็ด ปีได้เข้าร่วมกันก็คือการไล่จับลูกวัว โดยจะต้องดึงริบบิ้นบริเวณหูของลูกวัวให้ได้ ใครจับได้คนแรกก็ชนะไป การแข่งขันของวัวสำหรับ cowgirl โดยใช้บ่วงบาศขว้างให้คล้องบริเวณคอลูกวัว โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด แต่ต่างจากของคาวบอย คือไม่ต้องลงจากหลังม้าไปมัดขาลูกวัว
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ นั่นไงพยศด้วย โอ้ยสองรอบแล้ววะ
กิจกรรมนี้สำหรับเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีได้เข้าร่วมก็คือการไล่จับแกะ โดยจะต้องดึงริบบิ้นบริเวณหูของแกะให้ได้ ใครจับได้ก็ชนะไป การแข่งขันของวัวเป็นทีม การแข่งขันประเภทนี้ใช้คาวบอยสองคน คนหนึ่งเรียกว่า header ทำหน้าที่คล้องเขาวัว อีกคนหนึ่งเรียกว่า heeler ทำหน้าที่คล้องขาหลัง โดยจะต้องทำเวลาให้น้อยที่สุดจึงจะชนะ
The one foot, come on, Fort Worth! Adrenaline pump. Horse not liking this trot line. She's gonna get on her real quick. This is what she calls a
ขี่ม้าอ้อมถังเป็นการแข่งขันสำหรับ cowgirl การแข่งขันจะต้องบังคับม้าอ้อมถังสิ่งกีดขวางซึ่งเป็นถังขนาดใหญ่ สาม จุด โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุดถึงจะเป็นผู้ชนะ
Gentry.
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ วันนี้ที่ Stockyard ก็จบกันไป วันนี้สนุกมากเลย เป็นประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ ไม่ใช่ประเพณีวิ่งควายนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบไม่เคยดูนะ ไม่เคยเห็นนะ โคตรคุ้มอ่ะ คนละสามสิบเหรียญ ไปละ
เชียร์จนเจ็บคอบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปเที่ยวที่อื่นจะไปดูอีกทีนึงโอเคครับ
เออบ๊ายบาย เจอกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน